นั่นน่ะสิ
เปิดไปแล้วเปิดไป เชี่ย หลุดเฉยฮะ
Drone has located a bomb.
ไลฟ์ที่สั้นที่สุด
ถ้าเป็นอย่างนี้มันน่าจะไอ้นี่อีกวะ
โอ้ย
เออกลัวมันจะเป็นอีกว่ะ
มีแคสไปดีคูดด้วยเหรอ
10 seconds.
เล่นนี่ดีกว่า
5 seconds to insertion.
มี Thunderbird
Exhibit เหรอ
Proceed to bomb
โอ้โห
ได้ Exhibit เหรอ
location and defuse it.
ใช่ใช่ซิบิตมี Thunderbird ด้วย
ยิ้มแย้มเลย ซ้ายมีกล้อง แล้วขวามีกล้อง
Argus ready.
ขอยิง ข้างบน
เฮ้ยไปผิดทาง
Placed.
เออไลฟ์หลุดเฉยเลยใช่งง แคทอาซามิ อยู่นี่เลยรูนี้เลย
ผมรอไปให้
วิต่ำไปว่ะเชื่อ
Changing mags.
อาซามิล้มนะเข้าได้เลยนะแคทตายแล้ว
โอ้ยมินอ๋อทันเดอร์เบิร์ดอยู่ข้างในอุ้ย สวย
One OpFor remaining.
Cam on.
วางเลยวางเลย
ระเบิดอยู่กับพี่แอก ว้าว
นี่ปิงสี่ปิงสี่ถ้าแบงได้แบง
User is online and active.
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
มันโดนยิงไปประมาณ 30%
สวย
OpFor eliminated.
ไปดูประตูนู่นผมอะ
ก็ได้โชว์อยู่อะฮะก็โชว์เยอะอยู่
เอ้ยอันนี้พี่แอกใช้สูตรวางโดรนเหรอ
ไอ้สูตรบางโดน
ประตูมันปิดไม่สนิทอะ
ใช่
โอ้ย
ขอให้ไม่หลุดอีกนะ
สโมกอัสมีเขต
จริงเป้าวะ
เขตปะ
ผมไม่เขต
เกตได้เพราะว่าถ้าเกิดจากการแบนดิตจากการง่ายกว่า
อย่าหลุดนะเนี่ยกูชอบไซส์นี้มากไซส์นี้บุกโคตรไวบุกโคตรง่าย
เขาไม่เอาฟิวออกเหรอ
สงสัยมันคิดว่าไม่เป็นปัญหา
ตะกี้เหมือนมันพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งลุงฆ่าได้ เลยไหล ปะตัวอะไรมันลง
ก็มันไม่มีใครคุมมันรูเดิมอะรูเดิมที่กูชนะทุกครั้งอะรูเดิมเลยอะ
แฟลช
<laughs> ไม่มีใครมาปิดตรงนี้อะ มุดเข้าไปปุ๊บอาซามิกูยิงอาซามิล้มแคทหันหลังให้กูกูยิงหัวแคท
มัน มันสงสัยมันไม่เห็น <laughs> ตรงนั้นนะ
เออ
มันเห็น มันยากจริงแล้วไหม
To locate a bomb.
เหมือน ไม่ค่อยมีใครสังเกตอ่ะ
ไม่อย่างน้อย มันล็อกไว้คนหนึ่ง
Drone has found a bomb.
เฮ้ยมันชั้นล่างเหรอชั้นหนึ่งวะ
อะไรอย่างเงี้ย นั่นหนึ่งเหรอโอเค
นั่นแน่
อุ้ยทันเดอร์เบิร์ด
อย่างนี้ก็น่าเข้าข้างหลัง เฮ้ยเชี่ย
น้องดูนะว่าพี่อ่ะกำลังดูช่องโดน
ทันเดอร์เบิร์ด
ถึงว่าวะ
มีมิล่าด้วยนะ
โอเค
Yeah
มิลล่านี่ใช้กัน
10 seconds to go.
ทาชังก้ามันยิงอะไรวะ
เน็ต ได้ปะ
ไม่พี่เดี๋ยว ผมเอาสวิตช์ไปยิงฮะ
Insertion in 5 seconds.
โอ้สับ
Proceed to bomb's location and defuse it.
We don't always need a hole. We can use the door.
โอ้มัน
กระจกมิล่าครับ ลองนะ เดี๋ยวผมสโมคเข้าไปปะโอเคโอเค
Cam deployed. August cam placed.
ระวังนะ
ใช้เอว่างนะ
โอเค เดี๋ยวไปดู
เฮ้ย
มีอาซามิอยู่ปิงหนึ่งปิงสามล่าสุด
อยู่ไหนกันวะอ๋อ B ต้องขยับไป B
ซีโฟเสียงซีโฟ
อุ้ย
Argus ready.
กูกลัวโดนจำสแกร์ใช่ไหม นี่จ้า ห้ามใช้ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยอยู่บนจริงนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ระวังอาตมีนะตรงเนี้ย
โอ้ยกูยืนเล่นมือถือชิวเลยอ่ะไอ้
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
ไปขวาละ
อาตอนนี้อยู่นี่นะ ยิงสอง
โอ้ยโหยลูกซองมันเหี้ยมากอะ
นี่นี่ นี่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 
อยู่ขวานะอยู่ติดอยู่ขวาเลย
สองตัวเลยนะกั้นไอ้ ในตรงปิงสอง
โอ้ยอาซามิ
สวย มีโดนตัวบอล
หิวหิวหิว
นี่มิล่าอยู่นี่ มาได้
นี่จ้าสโมกจ้าปิงสองจ้า หาใหญ่หาใหญ่ หาใหญ่หาใหญ่อยู่บนหัวจ้า นี่นะสโมกนะเดี๋ยวทำ
มีตรงนี้อีก
หน้าต่างนี้เห็นจะโดนคอสสองตัวระวังนะตรงนี้
อยู่หน้าประตูละ
Drop the defuser.
โอ้ย
เป่งละ
Down to one friendly.
Sorry.
The defuser has been secured.
My bad my bad ตานี้
หน้าซ้ายแน่นอน
ก็แต่เดี๋ยวก้านคลัชให้
มันมีอยู่นะมันมีนะ
20 วิทันปะวะ
ระวังนะมี
15 seconds.
โอ้สองฝั่ง
One OpFor remaining.
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าบอ
โอ้
โอ้ย
นี
เกือบแล้วเกือบแล้ว
Defuser is no longer in your possession.
่ ธรรมดาธรรมดาธรรมดาน้อง
We have been eliminated.
นี่อะ
โอ้
คุณเห็นฝีมือเบอร์หนึ่งของหน่วยเรายังอะ แชท อย่าลืมมาไปแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ
โอ้ยเวลาโคตรกดดันเลยอ่ะเออเอ้ยหรือเอาอะไรแล้วกันนะ
ขนาดเนี่ยนะน้องผมทำงานในช่วงเวลากดดันยังแบบยังขนาดนี้คิดดูดิ
เออ
นี่ถ้าไม่กดดันจะขนาดไหน
<laughs>
ให้เวลาเปิด <coughs> เอาละ ที่ที่เรา ไม่ถนัดที่สุดก็คือการกัน
เฉพาะด่านนี้เฉพาะ site เนี่ย site อื่นแบบโดพอมแพมเลย site นี้โคตรยาก
เจอกันทุกคน
อะไรแก
ไหนอะเฮ้ย
โยโร่แก
ถ้าเกิดมา collab กับมาเวลนะไอออริกนี่ควรจะเป็นจักรดอท
Secure the bombs.
อุ้ยโอ้โหด่านเดิมเลยนี่ว่ะเออ setup เหมือนเดิม
Setting a razor shell. Placing a razor.
OpFor located a bomb. Protect it.
โอ้
Okay, ready.
เรียนไว้ให้นะ
เลนนี้ได้เลยเดี๋ยวขอเซ็ต
Razor shell out. Deploying razor wire. Prime for damage.
10 seconds remaining.
โอ้โหเรียนตรงไหนได้บ้างเนี่ยพี่
เดินไปเลย
5 seconds to insert.
เดินไปเลยผมวางกระจกครบเรียบร้อยแล้ว
OpFor has located a bomb.
แม่ จ๋าหนูหลง
แล้ววางมิวโอ้โหวางมิวโคตรยากเลยพี่ <laughs> คุมตรงไหนได้บ้าง โอ้ย
อุ้ยเข้ามาแล้วหน้าต่าง
อุ้ยเร็วจัด
เอ้ยเอ้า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 ไม่มีใครอยู่กับผมเลยเหรอ
อ้าว
เอ้า
อ่ะอ้าวอ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้า วางมิวอยู่ไม่มีใครอยู่เลย ตอนที่พี่บอกมันเข้ามาแล้วแล้วพี่วิ่งไปแล้วอะ
แล้วก็จะเข้าจะวิ่งไปเข้ากระจกไง
ลาวาล่าปะลาวาล่าลาวาล่า
ใช่ใช่รอล่า
มีนะมีนะ เราล่าอยู่หน้าต่าง